ขอต้อนรับกลับสู่ช่อง YouTube ของคุณ Phone Mela วันนี้เรามารีวิวกันอย่างจัดเต็มกับมือถือรุ่นแรงที่หลายคนตั้งตารอ Nokia 6300 5G สองพันยี่สิบห้า ที่มาพร้อมความคุ้มค่าแบบจัดเต็ม ถ้าคุณกำลังมองหาเครื่องใช้งานทั่วไป ประหยัดงบแต่ยังรองรับ ห้าจี ได้วันนี้รีวิวนี้จะช่วยให้คุณตัดสินใจได้ง่ายขึ้น ขีดขีดขีด มาดูในส่วนแรกกันเลยนั่นคือดีไซน์ and งานประกอบทุกคนจะรู้สึกทันทีว่า Nokia 6300 5G ย้อนกลับไปสู่รากของแบรนด์ Nokia ที่เน้น ความเรียบง่ายแต่คุณภาพดี ตัวเครื่องมีรูปลักษณ์แบบคลาสสิก น้ำหนักพอประมาณจับถือได้สะดวกในยุคที่มือถือใหญ่โตจนพกลำบาก รุ่นนี้กลับมาให้ความรู้สึก พอดีมือ และดูน่าใช้ในชีวิตประจำวัน ขีดขีดขีด ต่อมาเรื่องหน้าจอ and ประสบการณ์ใช้งาน แม้จะไม่ใช่มือถือเรือธงแต่ Nokia 6300 5G มาพร้อมหน้าจอที่ติดตั้งมาด้วยความสมดุล เหมาะกับการใช้งานทั่วไป เช่นท่องเว็บเล่นโซเชียลดูวิดีโอระหว่างวันโดยที่ไม่กินพลังงานมาก ซึ่งเป็นจุดเด่นสำหรับผู้ใช้ที่ไม่เน้นเกมหนักๆ หรือใช้งานหนักด้านกราฟิก ขีดขีดขีด มาดูที่สเปค and ประสิทธิภาพรุ่นนี้รองรับการเชื่อมต่อ ห้าจี ซึ่งถือเป็นก้าวสำคัญเพราะในหลายรุ่นราคาประหยัดยังไม่รองรับ แต่ Nokia 6300 5G ทำได้ซึ่งหมายความว่าคุณจะได้ความเร็วอินเทอร์เน็ตที่เร็วขึ้น รองรับการใช้งานยุคใหม่เช่นสตรีมวิดีโอคุณภาพสูงหรือใช้งานหลายแอปพร้อมกันได้ลื่นกว่าโทรศัพท์รุ่นถูกทั่วไป นอกจากนี้ยังมีการจัดการแบตเตอรี่ที่ดี ทำให้ใช้งานได้ยาวนานขึ้นโดยไม่ต้องชาร์จบ่อย ขีดขีดขีด ในส่วนของกล้องถ่ายภาพแม้ว่าจะไม่ใช่กล้องระดับโปรแต่ Nokia 6300 5G ก็ให้ความคมชัดที่ใช้ได้ในชีวิตจริง ไม่ว่าจะถ่ายภาพทั่วไปในแสงดีหรือเก็บโมเมนต์สำคัญของชีวิตยุคดิจิทัล จุดนี้จึงเหมาะมากกับผู้ใช้ทั่วไปที่อยากได้มือถือครบครันในงบที่สะดวก โดยไม่ต้องเสียแพงเพื่อฟีเจอร์กล้องสุดล้ำ ขีดขีดขีด เรื่องแบตเตอรี่ and การใช้งานจริงต้องบอกว่าน่าประทับใจเพราะตัวเครื่องถูกออกแบบมาให้ใช้พลังงานอย่างประหยัด ด้วยชิปเซ็ตที่เหมาะสมระบบที่เบาและการรองรับ ห้าจี ช่วยให้คุณไม่ต้องกังวลว่าแบตจะหมดเร็ว ใช้งานทั่วไปได้ทั้งวันจนถึงวันถัดไปได้โดยไม่ต้องหาปลั๊กชาร์จตลอดเวลา ขีดขีดขีด มาถึงราคา and ความคุ้มค่าสำหรับปี สองพันยี่สิบห้า ที่หลายรุ่นเริ่มมีราคาสูง Nokia 6300 5G ถือว่าเป็นทางเลือกที่คุ้มค่าเลยทีเดียว เพราะคุณได้มือถือรองรับ ห้าจี ประสิทธิภาพดีใช้งานทั่วไปครบถ้วนไม่ต้องจ่ายแพงเกินไปเหมาะมากกับผู้ใช้ที่ไม่เน้นฟีเจอร์หรูหราเกินจำเป็น แต่เน้นใช้งานได้จริงทุกวัน หากคุณกำลังมองหาเครื่องสำรองหรือเครื่องหลักที่ใช้งานได้ชิลๆรุ่นนี้คือตัวเลือกที่น่าสนใจ ขีดขีดขีด สุดท้ายสิ่งที่ควรพิจารณาแม้ Nokia 6300 5G จะมีจุดเด่นหลายอย่างแต่ก็มีจุดที่อาจไม่เหมาะกับผู้ใช้ที่ต้องการฟีเจอร์สุดล้ำ เช่นกล้องไม่ใช่ระดับเรือธง เกมหนักๆอาจเจอช้า หรือฟีเจอร์เฉพาะทางระดับสูงต่างๆ หากคุณคือคนที่อยากได้ สุดยอด เรื่องกล้องหรือเล่นเกมระดับกราฟิกสูงรุ่นนี้อาจไม่ใช่คำตอบแต่ถ้าคุณเน้นใช้งานทั่วไปประหยัดแต่คุณภาพอยู่ในขั้นดีรุ่นนี้ตอบโจทย์อย่างมาก ขีดขีดขีด โดยสรุปเลยนะครับ Nokia 6300 5G สองพันยี่สิบห้า เป็นมือถือที่มาเพื่อผู้ใช้ที่มองหา ความคุ้มค่าบวกรองรับอนาคต ห้าจี ในงบไม่แรงเกินไปดีไซน์สวยใช้งานได้ครบถ้วนและแบตอึดเหมาะมากสำหรับชีวิตประจำวันของคนทั่วไป ถ้าคุณกำลังเลือกมือถือใหม่หรือเครื่องสำรองที่ไว้ใช้งานได้ดี Nokia 6300 5G นี่คือหนึ่งในตัวเลือกที่ควรอยู่ในลิสต์ของคุณ ขอบคุณที่ติดตามรีวิวนี้นะครับ หากคุณสนใจข้อมูลเพิ่มเติมไม่ว่าจะเป็นการเปรียบเทียบกับรุ่นอื่น หรือต้องการดูคลิป Unboxing บวก Hands On ก็แจ้งมาได้เลยผมมาจัดจัดให้เต็มที่แล้วพบกันใหม่รีวิวหน้าครับ